เออ มันเป็น <coughs> เกมเลี้ยงผีตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ ออกไป เสียงซึ่งน่ากลัวมากนะ ผมไปดูคนเล่นมาแล้วนะ เฮ้ย อ๋อ มันให้เก็บเทียนนะ ดูผมเก็บนะ <laughs> กากว่ะ เก็บไปยังไงอะ ผู้หญิงเขาเก็บแป๊บเดียวเองอะ เก็บรวดๆเลย ทำยังไงอะ ยังไงต่อ อ๋อ มัน มันกดค้างที่หัวใจนะผมครับผมรู้แล้ว พอเปล่า เฮ้ย อ๋อ มันจะกลายเป็นตัวนะครับ ก็เหมือนเกมเลี้ยงตุ๊กตาทั่วไปนะ แต่เป็นผีนะ แต่น่ากลัวนะครับ อะไรนะ ผมไม่สนใจ อุ้ย ใจเลย โอเค มา ลูก วันนี้ฉันจะเลี้ยงลูกเธอนะ ฉันจะเลี้ยงเธอนะลูกรัก จุ๊บ จอกไงวะเนี่ย โอ้เกะกะไว้โฆษณาพวกนี้ จะออกไงวะ ออกไม่เป็นอ่ะ โอ้ยเหี้ยตกใจ เฮ้ยอะไร อ๋อกดค้าง ทำให้เคิร์มครับ อ๋อ ก็เก็บไว้ โอ้ย เมื่อกี้อีกอันนึง เพิ่มหัวใจให้ลูกของเรานะครับ หมดแล้วอ่ะ เฮ้ย ลืมออกไงวะ อ๋อ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ให้เรากดท้าเปล่า อ๋อ กดย้ำๆกดย้ำๆมันคืออะไรอะครับ ที่ต้องกดอย่างเงี้ยสไตล์ผมเลย สองนิ้วรวมกัน สต็อปได้ไหมอะ โอ้สต็อปได้ เนี่ยผมตกใจตรงนี้อะ ว้าว เทียงเพศ เมื่อไหร่เธอจะโตสักทีจ๊ะ เฮ้ย มา เฮ้ย อ้าว เฮ้ย เดินไปไหนจ๊ะ โอเคค่ะเอ้ยเชี่ยขาอีกแล้ว ทำไมผมไป ฟังผู้หญิงเล่นเกมแค่นิดเดียวผมก็ต้องพูดขาเลยเหรอวะ หรือแม่งก็ติดไอ้บ้า เดินแดนนใจ แล้วก็มีคนเล่นเกมเกมนี้จบไปแล้วนะ จุดจบนี่ อยากบอกได้เลย ผมยังไม่บอกดีกว่า คอยดูอะคอยดู มันจะน่ากลัวมากอุ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ใจหายเลย อืมอืม อืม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  เว้ย ตกตกใจจริงๆนะเมื่อกี้ ใจหายเลยอะ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอไปปิดไอ้นี่ก่อนหน้าต่างประตู อะไรเนี่ย ฉันขอไปปิดประตูก่อนได้ไหมคะ กูพูดคะแม่งทั้งเกมเลยดีไหมเนี่ยโอ้ ก็ร้อยเทียนเกินนะเดี๋ยวผมมานะครับ มากลับมากันนะครับ แล้วอย่าดูนะกี่โมงก็ด้วยดู มึงกี่โมงมึงมาเล่นเกมนี้เนี่ยเฮ้ย กายร่างเย้ เฮ้ยมีแขนแล้ว มีแขนแล้ว มีแขนเออเออจอดับเฮ้ยโอ้ชอบมาอย่างเงี้ยพ่อตกใจนะรู้ไหม เฮ้ยอะไรมันคืออะไรอะ อ๋อเลือกร่างได้ เจ้าร่างเนี้ย นานานา นานานา รีบชิงยอนจริงไข่ ฉันพวกไข่ พวกไข่พวกไข่พวกไข่ พวกไข่พวกไข่พวกไข่ เมื่อกี้ก็ไก่กลางข้างข้างข้างไข่ข้างข้างข้างไข่กุ้งเกย เพลงผมผมขอแต่งเพลงข้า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 งไข่ข้างข้างข้างไข่จุงเกย เพลงอะไร ว่ากดค้างก็ได้ งอตั้งนาน มันคืออะไรวะ ก็กลับนะ ไปหาเทียนของเรากัน เทียนจ๋าโอ้โหบาน วู้ เหลืออีกอันนึง นู่หมดแล้วยูวู้วู้ วู้ ฮู้ เอาหมดแล้ว วู้ ว้าว ก็ใครอยากเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดข้างล่างไว้ให้นะครับ นะ จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุฟิฟิอเบะอเบะ เบ เอาแล้วเขาหายไปไหนอะอุ้ย โอ้ตกใจนะลูก พ่อตกใจ คือไม่ใช่ไง ตกใจ ไม่เต็มสักที <sighs> ก็เกมนี้มันทิ้งไว้ได้นะครับว่าเวลารอร้อยเทียนของมันเต็มเอง เก็บให้ถึงสองร้อยเลยก็ได้ก็ดีนะ เนี่ยผมไม่อยากมองตรงนี้เลยอ่ะ มันน่ากลัวนะ เนี่ยมีคนบอกว่าสอง สามอันหลังสี่อันหลังเนี่ยหัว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 ของตุ๊กตาเราจะใหญ่นะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็ลูกของเรานะก็เหมือนกับเลี้ยงตุ๊กตาธรรมดาธรรมดา ติงติงดิ้งดิ้งติงติงดิ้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 งติงติงดีดีดิ้งติงติว ลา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  เฮ้ยรีบกด ไม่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  ว้าว yeah มีห้าอัน เก็บอีกประมาณห้าหกอันนะก็จะเต็ม เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ลูกมันไม่เอามันไม่สนุกนะ ลูกสนุกแต่พ่อล่ะ สนุกมากค่ะไม่จริง ตกใจต่างหากแฮ่ หัวเลย ก็ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะซึ่งค่อนข้างที่จะเย็นชัวร์ เทียนเกิดช้าช้ามีไอเทมเกิดเทียนเร็วไหม รอได้เปล่า ที่รอได้นี่หว่า รอเทียนเกิดหน่อยนะ เก็บมันห้าเจ็ดวันนะ ตกใจเสียงมากเลย นี่เปิดเสียงดังๆเย้ เย้ มาเล่นกับฉันสิ ดีเสียงนะ มาอีกแล้ว โอ้ยข้างข้าง <laughs> โกรธเหรอ พ่อทำอะไรให้ลูกโกรธอ่ะ พ่อผิดไปแล้วใช่ไหม พ่อขอโทษ อุ้ยเหลือสองอัน ชัวชัวหนึ่ง ใช่ฮะเหลือสองอัน เฮ้ยไม่เต็มสักทีปวดหัวเลย เมื่อเมื่อกี้ก็เก็บนะ ลูกเก็บโฆษณามาก เอ้ยโตแล้วมีอะไรมีอะไรขึ้นมีอะไร อุ้ยขา น่ารัก อุ้ยขา เฮ้ย <laughs> โอ้ยอย่างนี้ไม่เอา ไม่ชอบไงครับ คือแบบ ลูกเล่นอย่างนี้พ่อเราเกมนะ ฮิ โอ้ยไม่อยากมองนี่ขอปิดขอนิ้วปิดนะขอนิ้วปิด นิ้วปิดก็กดอะไรไม่ได้ดิ ข้างในดวงใจ มีใครเห็นฉันบ้างมีแต่ความกลัวกลัวว่ามันแสงอ้างว้าง นี่กาลีนานี่หว่าเล่นเปล่าเล่นเปล่าไม่เคยเล่นมีสัตว์ ขอเลือกได้น่ารัก น่ารักฝุดๆจุบูจุบูอีอีเอลเอล เอลเอล ไว้เช่นเกิดนะ เฮ้ยถ้าเราไม่กดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว โหสิบเอ็ดนาทีแล้วโอ้โหโคตรเร็ว ผมขอปิดคลิปแล้วกัน อ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะชอบมากกดสามอุ้ย เฮ้ยไม่เล่นคือ พอไม่เล่นลูกพอไม่เล่นเออเออชอบชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะชอบมากกด subscribe อย่าลืมแชร์ทุกคนนะผมติดลิงก์ให้นะมาครับ